สวัสดีครับเชฟกอจากบ้านคนกับข้าวครับ มื้อนี้เขาคั่วมาส่วนพี่น้องผมมาเฮ็ด เมนูง่ายๆกินแซ่บๆอีกแล้วครับผม เป็นเมนูไก่บ้านเนาะครับ มื้อนี้เราจะ เฮ็ดเมนูอหย่างมาติดตาม รับชมกันได้เลยครับ วัตถุดิบอันแรกเราก็เป็นไก่บ้านเนาะ เราก็สับเรียบร้อย สับเป็นตอนนะครับมื้อนี้ ส่วนประกอบอย่างอื่นมีใบกะเพราครับเป็นใบกะเพราแดงเราเก็บมาจากหลังบ้านหลังสวนเฮานี่แหละครับผม มีกระเทียมจีนเนาะครับผม พริกแห้งพริกแดงจินดานะครับผม อันนี้มีน้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว มีผงปรุงรสครับผมซอสหอยนางรมครับ วัตถุดิบรวมๆกับประมาณนี้ คงสิเดาว่ายากเนาะครับผมว่าเป็นเมนูอิหยัง มื้อนี้เฮามาชวนพี่น้องผมเฮ็ด ผัดกะเพราไก่ชิ้นครับผม กะเพราไก่บ้านแบบเป็นชิ้นมาติดตามวิธีการและขั้นตอนกันได้เลยครับโดยขั้นตอนแรกเฮาก็จะ ตำพริกแห้งกันเนาะครับพี่น้องผม ตามด้วยพริกแดงจินดาครับผมก็เผ็ดก็แล้วแต่ก็มักก็ชอบด้วยครับพี่น้องผม กระเทียมครับ ตำร่วมกันได้เลยครับผม เขาก็จะตำแค่หยาบๆนะครับผมเขาจะบ่ เอาละเอียดแห้ง ประมาณนี้นะครับผมได้ประมาณนี้ละ ตอนนี้พอแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยครับมาเริ่มลงมือกันเลยนะครับผม ตอนแรกเราก็ตั้งกระทะ จุดไฟครับผม ใส่น้ำมันลงไป สักประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ รอจน น้ำมันมันเดือดน้ำมันร้อนนะครับผมเพื่อเราจะทำการร่วนไก่ก่อนนะครับพี่น้อง เขาก็ว่อมกระทะให้มันร้อนก่อนนะพี่น้องผมเพื่อมันเวลาเขา เขามาผัด หรือว่าเขาเห็ดหนังมันก็ จังบ่ติดกระทะนะครับพี่น้องผม ตอนนี้กระทะเขาก็เริ่มร้อนได้ที่แล้ว เอาไก่เขาลงไปผัดได้เลยครับ เราจะลวนให้สุกสักประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แล้วนะครับพี่น้องผม เราก็ผัดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าไก่เขาจะสุก ตอนนี้ไก่เขาก็ เริ่มสุกเรียบร้อยนะครับผมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะตักขึ้น ไปก่อนนะครับพี่น้อง ครับ ประมาณนี้นะครับ เอามาเริ่มปรุงซอสกะเพรากันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกใส่น้ำลงไปก่อนครับ ก็ประมาณหนึ่งถ้วยนะครับผม เราก็รอจน น้ำมันเดือดนะครับผม ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับผม ใส่ลงไปก่อนครับ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ตามด้วยซอสหอยครับ ผงปรุงรส จากนั้นเราก็ คนส่วนผสมทั้งเบิดให้มันเข้ากันก่อนนะครับผม คนไปเรื่อยๆครับ จนส่วนผสมมันเข้ากันทั้งเบิดนะครับ พอน้ำเริ่มร้อนเริ่มเดือดนะครับผมเราก็ชิมรสเบิ่งว่า รสชาติ ซอสกะเพราเราได้หรือยัง ความหวานความเค็มได้หรือยังนะครับผม ตอนนี้ซอสเราก็ได้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะครับผม ตามด้วยพริกครับ กระเทียมที่เราตำไว้นะครับความเผ็ดกะ ระดับใดก็แล้วแต่ความมักความชอบเลยนะครับผม จากนี้เราจะปิดฝาไว้ก่อนครับ ทิ้งไว้ ประมาณ สิบห้านาทีเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน เวลาผ่านไปประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาทีเรากลับมาเบิ่งนะครับผม น้ำก็เริ่มงวดลงประมาณนี้แล้วเราก็ คิดว่าไก่เราน่าจะเปื่อยแล้วนะครับผม เราจะซิมรสเบิ่งอีกทีนึงครับผม อืม ความหวานได้แล้วนะครับผมขาดความเค็มครับพี่น้องผม เราจะตามด้วย น้ำปลาครับ ซีอิ๊วดำถ้ามักก็ใส่ได้ครับผมถ้าบ่มักก็บ่ต้องใส่ครับในขั้นตอนนี้ครับ ส่วน ของเชฟกอมื้อนี้บ่ใส่นะครับผม เอากะ ใส่กะเพราลงไปเลยครับ เอาแบบคน ให้ส่วนผสมมันทั้งเบิดให้มันเข้ากันอีกทีนึงครับผม เป็นนั้นว่าผัดกะเพราไก่บ้านเป็นชิ้นเฮากะ เรียบร้อยแล้วพร้อมสิเสิร์ฟแล้ว หอมไปหาบ้านแปดบ้านนี่แหล้วครับพี่น้องผม มากินมาแซ่บนำกันเด้อครับผมเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันได้เลยครับ กะเพราไก่บ้าน แบบเป็นชิ้น ของเชฟกอดจากบ้านคนกับข้าว ก็เรียบร้อยแล้ว มากินมาแซ่บนำบ้านคนกับข้าวเด้อครับพี่น้องผม มาแซ่บๆนำกันครับ เราจะกินข้าวเหนียวหรือว่ากินกับข้าวเจ้า ก็แซ่บๆได้คือกันครับผม ส่วนน้ำก็ มักน้อยมักหลายก็แล้วแต่เฮาเนาะครับ กินกับข้าวเจ้าก็ต้องมีน้ำจักน้อยครับผมมันจั่งแซ่บข้าวเหนียวจ้ำก็ดีคือกันครับ เมนูไก่บ้าน สามารถสร้างสรรค์ได้หลายๆเมนู เฮ็ดกินแซ่บๆ สำหรับท้ายคลิปนี้แล้วเชฟก็จากบ้านคนกับข้าว ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกบ้านทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันโดยดีเสมอมา ไปช้าไปเร็วกะ บ่ว่ากันเนาะครับพี่น้องผมช่วงนี้งานก็หลายๆ เดี๋ยวจั่งใดผมจะฟ้าวกลับไป เยี่ยมทุกทุกบ้านเคาะประตูทุกๆบ้าน ส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านคือเก่าคือเดิมครับ สุดท้ายท้ายคลิปมื้อนี้ ให้ทุกๆบ้านมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกๆบ้านทุกๆท่าน โชคดีมีเงินทองใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ